Mari-P Channel
ทายซิว่านี่ลูกใคร ตอนที่ 20 แอบถ่าย ด้านนีอา หลังกลับมาจากงานแต่ง คลิปการทำร้ายร่างกายของท่านใดก็ถูกแชร์ออกไปในโลกอินเทอร์เน็ต เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย คลิปที่ถูกปล่อยแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็สร้างความเสียหายได้ไม่น้อย มาเฟียหนุ่มตบนางแบบสาวโชว์แฟนใหม่ คาดว่าจะแอบกินกันลับหลังนางแบบสาว นางแบบสาวจับได้เลยเกิดการตบตี ความหล่อรวยเป็นเหตุสังเกตได้ แต่ถ้าเลวก็ไม่ไหวนะยู เฮ้ย ออกข่าวแบบนี้ไม่รู้ความจริงกันเลยสักนิด ลบข่าวเลยไหมไอ้ได กูจัดการให้ เดี๋ยวส่งเด็กไปสำนักข่าวจะได้เงียบ ท่านไรเสนอ ไม่ต้องอ่ะ กูทำอะไรกูยอมรับกระพือข่าวไปเลย ตอนนี้พ่อมึงกำลังตึงอำนาจ จะใช้ข่าวนี้แหละ ให้คนรู้จักบ้านไปให้มากกว่านี้ ไม่ว่าทางไหน ชื่อเสียงเรามันไม่ดีมาตั้งแต่แรก จะเป็นคนดีไปทำไม เราเป็นคนมีอำนาจ ไม่ใช่นักการเมือง ไม่ต้องสร้างภาพ ประโยคที่น่าตกใจ คนอะไรยอมให้คนอื่นด่า มีที่ไหนกัน แต่ฉันเองก็ผ่านถูกด่าว่าเป็นเมียน้อยเหมือนกัน ฉันไม่ใช่คนดังอะไร คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง แต่ท่านใดเนี่ยสิ ดูน่าเครียดไปเลย เขาเลิกกันเพราะฉันหรือเปล่า ถ้าใช่ที่คนอื่นๆด่ากัน ก็เป็นเรื่องจริงสินะ เนี่ย ฉันจะไปคาสิโน เธอจะอยู่ที่นี่ก็ได้นะ ได้ยังไงล่ะคะ ฉันก็ต้องทำงาน ฉันทำงานกินเงินเดือนนะคะ ไม่ทำงานจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ ฉันจะมานั่งนั่งกินกินนอนนอนได้ยังไง คนอื่นๆ ก็จะว่าฉันได้ว่าฉันเกาะท่านใดกิน ฉันจะต้องทำให้คนอื่นเขาเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น ณไว้คาสิโน ฉันมาทำงานตามปกติ เพื่อนๆในที่ทำงานก็รู้จักฉันกันมากขึ้น จากอะไรน่ะเหรอ จากข่าวไง ก็คลิปมันถ่ายเห็นหน้าฉันชัดเจนขนาดนั้น ฉันได้แต่ยิ้มเจือนๆให้คนในคาสิโนที่เข้ามาทักทายฉัน จากคนที่ไม่ค่อยจะมีตัวตน วันนี้ก็กลายเป็นคนที่มีคนรู้จัก ในฐานะอะไร เมียน้อยเจ้าของคาสิโนงั้นเหรอ ตลกสิ้นดี ครืด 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 สายโทรศัพท์แปลกๆที่โทรเข้ามาหาฉัน ทำให้ฉันต้องชั่งใจว่าจะรับเบอร์นี้ดีไหม เบอร์ใครนะ ไม่คุ้นเอาซะเลย สายสนทนา เนีย พี่เนียหรือเปล่าอะ เสียงที่คุ้นเคยทำให้ฉันตกใจจนเกือบจะกดวางสาย ฉันรีบฝากเคาน์เตอร์ให้เพื่อนร่วมงาน ก่อนจะไปรับสายของน้องสาว ที่ทางหนีไฟ นานี้ เฮ้ย พี่นีอาจริงด้วย ดีใจจังเลย ฉันเอาเบอร์พี่มาจากอพาร์ตเมนต์เก่าพี่นะ หาพี่เจอแล้วดีใจจัง แม่เขาคิดถึงพี่มากเลยนะ แล้วก็เป็นห่วงพี่เรื่องข่าวมากเลย พาหลานกลับมาเยี่ยมบ้านบ้างสิพี่ ปลายสายที่พูดมายาวเหยียดทำให้ฉันได้แค่ฟัง แล้วเก็บเสียงสะอื้นจากความดีใจ ดีใจที่แม่ยังไม่ลืมฉัน พี่นีอาอยู่แถวไหนฉันจะเอาของไปให้ ฉันจะไปหาเอง รู้จักไว้คาสิโนหรือเปล่า ไอ้ที่นั่นดังจะตาย ฉันไปหาเอง คิดถึงพี่นะ ฉันอยากเห็นหลานจังเลย อ๋อ ไปโรงเรียนน่ะ อาจจะไม่ได้เห็นหรอก ฉันเอาไปไหนไม่ได้เลย พ่อเขาห่วงมาก แล้วพ่อเด็กเป็นใครอะหรือในข่าวนั่น เอ้ย ท่านใดเป็นพ่อเด็กเหรอ ขอโทษนะ ฉันต้องวางแล้ว จบสายสนทนา ฉันไม่มีความกล้ามากพอที่จะบอกที่บ้านว่าหนูยุยเป็นลูกของใคร เพราะถ้าที่บ้านฉันคาดหวัง ฉันก็จะทำให้เขาผิดหวังอีก แต่ คิดถึงจังเลยนะ ฉันเดินออกจากทางหนีไฟ แล้วแวะเข้าห้องน้ำเพื่อทำธุระก่อนจะไปทำงานต่อ ตอนกลางวันมีแขกไม่มากนักทำให้ฉันได้เข้าห้องน้ำโดยไม่ต้องรอ แถมเข้าแค่คนเดียว แชะ แชะ เสียงชัตเตอร์กล้องของโทรศัพท์ทำให้ฉันตกใจ แล้วหันไปมองมือปริศนา ในความโชคดีคือฉันใส่กางเกงในแล้ว ไม่งั้นได้มีข่าวเช้าอีกแน่ๆ ฉันรีบเปิดประตูออกไปดูว่าเป็นใคร ใครเป็นคนถ่าย แต่พอวิ่งตามออกมาจากประตูห้องน้ำไปก็ไม่เจอใครแล้ว ทำยังไงดี แต่เมื่อกี้ฉันใส่ทัน คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ฉันเดินกลับมานั่งทำงานกับความรู้สึกที่แปลกใหม่ ฉันไม่เคยถูกเป็นที่สนใจขนาดนี้มาก่อนเลย เนีย ท่านไล่ให้มาตาม ด่วนเลย คุณมิล่าตรงดิ่งเข้ามาหาฉัน ทันทีที่เจอหน้า เหมือนกับมีเรื่องด่วน มันยิ่งทำให้ฉันยิ่งรู้สึกใจไม่ค่อยดีเลย ฉันเลยต้องรีบเดินตามคุณมิล่าที่ตอนนี้ ได้แต่โอบไหล่ฉันเหมือนเป็นการให้กำลังใจ เอ้ย มีเรื่องอะไรกันแน่ เมื่อเรามาถึงห้องทำงานของท่านไร ท่านไรก็จัดการยึดโทรศัพท์มือถือของฉันไปเลย แล้วขอให้ฉันอยู่ที่นี่ ไม่ต้องทำงาน เอ้ย มีเรื่องอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ แล้วท่านใดไปไหน ท่านใดล่ะคะ เฮ้ย โดนบ้านใหญ่เรียกสอบสวนอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ครั้งนี้ไอ้ใดมันผิดจริง คนแบบเราเรามันไม่ได้สบายอย่างที่เธอคิดหรอกนะ จะทำอะไรก็ต้องมีขั้นมีตอน ทำผิดก็ต้องยอมรับโทษ โทษครั้งนี้ไม่ใช่แค่ตบผู้หญิง แต่มันคือการเป็นข่าว ตอนนี้อาม่าป่วยหนัก เสาหลักที่กำลังจะหัก คนอื่นๆพยายามที่จะมามีอำนาจเหนือเรา แล้วข่าวนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าไอ้ปากหมานั่นมันฉลาดพูดแบบฉันมันก็ดีไป แต่ถ้ามันทำตัวงี่เง่าก็บรรลัยนะ ท่านไลที่ดูอารมณ์ดีตลอด ตอนนี้มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด มันทำให้ฉันกังวลไปด้วย ไม่รู้ทางท่านใดจะเป็นยังไงบ้าง แล้วนี่ท่านไลทำอะไรอะคะ เห็นทำอยู่นานแล้ว มีล่าถามเจ้านายตัวเองที่ดูเครียดเกินความจำเป็น เฮ้ย ฉันกำลังกู้อิลีให้กลับมาทำงานได้ตามคำสั่ง ไอ้งี่เง่านี่ เกิดก่อนฉันแค่3 นาทีแม่งเอ้ยสั่งกูจริงเลย ดีปิดระบบอูลิไปแล้วไป10 ปีมันไม่ใช่ง่ายเลยนะ ท่านไลขยี้หัวอย่างแรงก็จะก้มหน้าก้มตากับคอมพิวเตอร์ที่อยู่ตรงหน้า อูลิเป็นใครเหรอคะ ฉันถามถึงชื่อที่ไม่คุ้นหูเอาเสียเลย อูริเป็นระบบ AI ที่แทรกไปที่ไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้ถ้าคนที่ใช้มือถึงพอนี่อาท่านไรไม่อยากให้ฉันบอกแต่ฉันคิดว่าฉันควรจะบอก เธอจะได้ตั้งรับและระวังตัวตอนนี้คนที่ถูกสังคมเพ่งเล็งคือเธอไม่ใช่ท่านใด อูริที่ท่านใดสั่งให้ท่านไลกู้ขึ้นมาก็เพื่อเธอเพื่อจะลบทุกอย่างที่ไม่ต้องการให้หายไปวับเหมือนไล่เวทมนต์คุณมิล่าตอบสิ่งที่ฉันถามมันทำเอาฉันตกใจไม่น้อยไม่คิดว่ามันจะลามมาถึงฉันได้แล้วนานนี้จะมาหาฉันฉันควรจะทำยังไง คลืดคลืดคลืด เสียงโทรศัพท์ของฉันที่ดังขึ้นข้างท่านไลทำให้ฉันขอไปรับสายแต่ท่านไรกลับไม่อนุญาตเพราะกลัวว่าจะเป็นพวกโรคจิต เพราะฉันไม่ได้เมมเบอร์มันเลยทำให้ฉันรู้ตัวว่าตอนนี้ทุกคนพยายามจะ save ฉันขนาดไหน น้องสาวค่ะให้ฉันรับนะคะเธอจะเอาของมาให้ฉันค่ะให้มิล่าไปเอาท่านไรที่ทำหน้าเครียดปฏิเสธฉันอย่างเสียงแข็งแต่ฉันอยากเจอน้องฉันอยากถามไถ่พูดคุยแค่แป๊บเดียวก็ยังดี นิดเดียวคงไม่เป็นไรนะคะ เธออาจจะยังไม่เข้าใจนี่คือคำสั่งฉันอย่าให้ฉันต้องโทรรายงานเจ้านายเธอเธอคิดว่าตัวเธอหายไปความบรรลัยจะอยู่ในระดับไหนไอ้งี่เง่ามันต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงทีนี้บรรลัยทั้งบ้านอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เธออาจจะไม่เข้าใจทายาทตัวจริงของเสือขาวคือไอ้ใดแต่พ่อมันไม่รับตาพยัคฆ์เมคาถ้าฉันไม่รับด้วยมันเลยต้องทำให้ตาเสือถูกสืบทอดโดยสองคนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คนที่ได้นั่งที่พ่อคือไอ้ใดมันจะเอาชีวิตของมันมาเสี่ยงเพราะเธอไม่ได้ ท่านไรไม่เคยพูดอะไรจริงจังแบบนี้กับฉันเลย ฉันไม่เคยมองถึงตรงนี้ ลองคิดดูเล่นๆนะเสาทั้งสี่หงแดงเต่าดำมังกรเขียวเสือขาวถ้าเสาล้มคราวนี้จะเป็นยังไงเอาแค่ที่เราอยู่ฝั่งตะวันตกเป็นฝั่งที่มีคาสิโนมากที่สุดในโลกจะเป็นยังไงถ้าต่างคนต่างอยากเป็นใหญ่แก๊งมากมายจะตีกันเพื่อมายืนแทนเสือขาวคนตายการทวงหนี้ฉุดลูกมาขัดดอกโฮ้ยฉันไม่อยากจะคิดในสายตาของคนอื่นๆมองเราเป็นแค่บ้านไปแม่งโคตรบ้าอำนาจไม่เคยลงให้ใครแต่เบื้องหลังจะมีใครรู้บ้างว่าคนที่ต้องรักษาสมดุลมันเหนื่อยแค่ไหน รักษาสมดุลอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ค่อยเข้าใจเลย ด้านใด ความผิดในครั้งนี้ทำให้ดีผมถูกเรียกตัวกลับมาตอนนี้อาม่าทรุดหนักอีกแล้วอากงเองก็แก่มากแล้วผมไม่อยากเอาปัญหาเข้าบ้านแต่มันเกิดขึ้นแล้วผมก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดีผมได้แต่นั่งคุกเข่าในโถงใหญ่ของบ้านมีอากงนั่งรอฟังเหตุผลมีดีเป็นคนไต่สวนตอนนี้ชีวิตผมไม่ต่างอะไรจากการขึ้นศาล ป้าฉันจัดการเองไอ้ใดข่าวนี้นี่มันยังไง ดีผมสวมบทโหดเพราะไม่อยากให้เรื่องนี้ถึงมืออากงคริสถีบหนูยุยลูกสาวผมผมก็เลยบันดาลโทสะตบพวกเขาให้ขอโทษครับที่จริงแล้วผมลบข่าวนี้ก็ได้แต่เป็นผมเองที่อยากได้พื้นที่สื่อ เฮ้ย ปัญหานี้มันไม่ใช่ว่ามึงตบผู้หญิง แต่มึงเสือกดันให้คนถ่ายคลิปได้ ดีผมพูดประโยคที่ผมต้องหัวเราะในใจ เฮ้อ ตบผู้หญิงได้ แต่อย่าให้เป็นข่าวงั้นเหรอ ไอ้ชั่ว มึงสอนลูกได้ยังไง ว่าตบผู้หญิงได้ ได้ มาหาอากง อากงในวัย90เรียกผมให้เข้าไปหา ทำให้ผมต้องเข้าไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ อ๋อ ครับกง เอาเงินสักก้อนไปให้ผู้หญิงคนนั้น จบเรื่องทำร้ายร่างกาย เอ้ย อันนี้คนดีไปนะกง ยายนั่นถีบเด็กไม่มีทางสู้นะ ผมสู้ให้เด็กผมผิดตรงไหนอะ ผมไม่ผิด เธอมีสิทธิ์อะไรมาถีบหนูยุย หนูยุยของผมแค่3 ขวบนะ ในช่วงชีวิตหนึ่งของเรา จะมีช่วงที่เราคิดว่าทำอะไร ก็ถูกเสมอ สิ่งที่แกคิดอาจจะไม่ผิด แต่ก็ไม่ควร เอาไปจบเพื่อกู้หน้า แย่งพื้นที่สื่อ เราจะปล่อยบ้าง มันจะต้องมีบ้างแหละ คลิปในหลายๆมุม ต้องมีสักคนที่ถ่ายติดภาพที่ผู้หญิงคนนั้นถีบลูกแก เราจะสะบัดปล่อยคลิปนั่นจากทุกที่ เอาให้มันไม่มีที่ยืน อากงครับ ชั่วกว่าพ่อผมอีกนะ <laughs> ครับ เอาตามนั้น เอ้ยเฮ้ย แกมันทะนงตัวเกินไป เพราะแกโตมาก็เก่งไปหมด เก่งกว่าพ่อ แกเลยเห็นแต่ตัวเอง ไม่เอาใคร ถ้าไม่มีอะไร ป่านนี้ชีวิตแกจะเป็นปีศาจที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้แกมีชีวิตเล็กๆ ที่ชื่อว่าหนูยุยจัง แกต้องเลือกเองว่าอยากเป็นพ่อแบบไหน แบบไอ้เวรนี่ไม่เอา ค้นหาอะไรให้ทายลูกจนชั่วเลย อากงชี้ไปที่แดดดีสุดที่รักของผมด้วยรอยยิ้ม ทำให้ผมได้แต่ก้มหน้าแล้วคิดตาม ไม่อยากเถียงคนแก่ แต่ผมก็ชั่วได้พ่อจริงๆ แล้วจู่ๆอากงก็ดึงแว่นของผมออกมาแล้วหักมันทิ้ง สายตาก็ไม่สั้น จะใส่ไว้ทำหาอะไร เกะกะลูกตา อะไร ใจแกต้องใช้ของไร้สาระแบบนี้ จริงเหรอ แกใส่ไว้ ฉันก็ไม่เห็นว่าแกจะชั่วน้อยลง อาจจะน้อยลงนิดนึง แต่ใช้ชีวิตแบบของเรา ไหน ขอแผนหน่อยได้ไหม แกจะทำอะไร ทำแบบที่อากงบอกไปจบเรื่องนี้แบบหล่อๆไง ไปจัดการคนที่มันกำลังมาเล่นกับเหยื่อของผม จบให้ได้ภายใน3 วัน อย่าให้ฉันเห็นข่าวด้านลบของแกอีก ไม่งั้นฉันจะใช้วิธีของฉัน แกจะได้รู้ว่าตาแกที่แกด่าในใจ มันทำอะไรได้บ้าง ฉันให้แกแก้ตัวแล้ว อย่าให้ฉันต้องใช้อำนาจที่ฉันมี ทำในสิ่งที่แกไม่ต้องการเลย อากงทิ้งรอยยิ้มเมื่อครู่ แล้วมองผมด้วยสายตาจริงจัง เนี่ย บ้านผมก็เป็นแบบเนี้ย ชั่วร้ายทั้งบ้าน มาสอนกันได้ยังไง เฮ้ย บ้านเราไม่ควรแต่งงานกันเอง มันทำให้ความชั่วไม่เจือจางรู้ไหมอากง กลางดึกคืนนั้นเอง ยังไม่นอนอีกเหรอคะ ทำไมท่านใดสูบบุหรี่ ฉันไม่เคยเห็นท่านใดสูบเลย เนียเดินมาหาผมที่นั่งสูบบุหรี่อยู่ที่ม้าหินหลังบ้าน เลิกมาหลายปีแล้ว แต่ตอนนี้มันเครียด ทำไมยังไม่นอน รอฉันหรือไง มานี่หน่อยดิ ผมทิ้งบุหรี่ลงพื้นก่อนจะเหยียบเพื่อดับมัน <sighs> ผมดึงเธอมาเดือดร้อน ผมนี่แย่จริงเลย ตอนนี้มีทั้งคนแอบถ่าย มีทั้งคนที่พร้อมจะเล่นงาน พร้อมจะทำให้เธอเสียหาย ผมพาเธอมาเจอเรื่องไม่ดีแล้วจริงๆ แว่นท่านใดไปไหนคะ จะปั้มฉันไหมเนี่ย ฉันบอกให้มา ผมตะคอกใส่เธอเสียงดังจนเธอต้องยอมเดินเข้ามาหา ด้วยหน้าหงอยๆ สมน้ำหน้าสั่งไม่เป็นสั่ง อย่าปั้มฉันนะ เฮ้ย พูดมากจริง ผมดึงเธอลงมานั่งตักแล้วโอบกอดเธออยู่แบบนั้น ผมไม่มีอะไรจะพูด <sighs> ได้มากกว่าคำว่าขอโทษแล้ว ฉันไม่ได้ถอดแว่นแล้วหืนนะ แต่ฉันแค่มีปัญหาเรื่องควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้ มันจะสุดทุกทาง หืนก็หืนสุด โกรธก็โกรธสุด เครียดก็เครียดสุด เนี่ย ขอโทษนะ คำขอโทษแรกในชีวิตเลย <sighs> เห็นภาพหลุดหรือยัง ผมเครียดจริง จะให้ลบทุกอย่างภายใน3 วัน กับคนมากมายที่พยายามจะแชร์ ยังค่ะ ท่านไรไม่ให้ดู ไม่ให้ไปไหน วันนี้ฉันโดนแอบถ่ายในห้องน้ำด้วย ฉันกลัวมากเลย คำตอบของเธอทำให้ผมเอาภาพที่เธอถูกแอบถ่ายให้เธอดู แต่ผมไม่ได้ให้เธออ่านคอมเมนต์ เพราะมันบั่นทอนจิตใจ ผมอ่านเองผมยังเครียดเลย ผมซุกหน้าลงกับอกของเธอ อยากหาที่พึ่งพิงที่นุ่มนิ่มที่สุด น่าเบื่อตรงที่มันมีเสื้อในเนี่ยสิ ตอนนอนไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง เฮ้ย มึงมาอ้อนนีอาอยู่นี่เอง ทิ้งกูทำงานคนเดียว กลับมาดูดอีกแล้ว บุหรี่เนี่ย เครียดหรือไง ขอมวนหนึ่งดิ เครียดสัตว์ อูริมันเวอร์ชั่นพระเจ้าเหาเลยนะ เอ้ย เครียด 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 ไอไรแบมือขอบุหรี่ เฮ้อ เหมือนขอขนมเลย ดูดอะไรตรงนี้เมียกูเหม็นหมด เป็นเด็กเป็นเล็กใครเขาให้ดูด จ้า มึงโตกว่ากูแค่3 นาที จะให้กู้อูริทั้งหมด ไม่ได้แน่ พ่อมึงอะลบตัวอัปเดตเวอร์ชั่น เหมือนรู้ว่าเราจะเอาอูริมาใช้ยังไงอย่างนั้น เอไรทิ้งตัวลงกับม้าหินและทอดสายตามองเฮลิคอปเตอร์ที่จอดทิ้งไว้หลังบ้าน ไอไร มึงว่าพ่อมึงยังติด autopilot ในเครื่องบินไว้หรือเปล่า คำถามของผมทำให้ผมกับเอไรมองหน้ากันไปมา หรือสิ มึงรออะไร เช้าวันต่อมาอีกด้าน ไอ้ลูกเวรมึงมาลื้อฮอกูทำไม ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย พวกมึงประกอบให้เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ โทล่าช็อกกับภาพเฮลิคอปเตอร์สุดที่รักที่ถูกถอดออกมาเป็นชิ้นๆ ไม่เหลือชิ้นดี คงจะมีแต่โครงสร้างเท่านั้นที่ยังใช้การได้ในตอนนี้ ที่รักที่รัก ลูกไม้เนี่ย หล่นไม่ไกลต้นจริงๆนรินทร์ผู้เป็นแม่ได้แต่กุมขมับแล้วก็หัวเราะออกมา ลิน ให้มันตกไกลต้นบ้างก็ได้ เฮ้ย กูอุตส่าห์แอบอุลิมาเป็น10 ปี พวกมึงแม่งชั่วจริงๆ โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนนี้ขอปูเนื้อเรื่องก่อนนะคะ เฮ้ย ปวดตับมากๆเลยกับครอบครัวนี้ เฮ้ย คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างคะ เม้นบอกแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ